พอมีใครออกมาทักท้วงเรื่องนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าทางฝั่งของรัฐบาลเอง ก็มีท่าทีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็มองว่านี่เป็นการโจมตีกันทางการเมืองอย่างกรณีของก่อนหน้านี้ที่นอกจากจะมีนักวิชาการมีใครหลายๆคนออกมาแล้วเนี่ยสมาพันธ์ชาวนาไทยก็ออกมา
อืม
แสดงความกังวลถึงเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วพอสมาพันธ์ชาวนาไทยออกมาปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าทางโฆษกของรัฐบาลก็ออกมาตอบโต้ทางสมาพันธ์ซะอีกเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองไปดูทางสมาพันธ์กันก่อนนะว่าทางสมาพันธ์ชาวนาไทยเนี่ยเขาแสดงความกังวลเรื่องอะไรแล้วทางคุณหมอชัยวัชรงค์เนี่ยเขาออกมาตอบโต้ในประเด็นไหนยังไงบ้างซึ่งดูแล้วเนี่ยยังไงเรื่องนี้มันก็การเมืองเลยนะ
อ่า อืม
เลขาธิการสมาพันธ์ชาวนาแห่งประเทศไทยค่ะคุณธนัทจันมาลาไปให้สัมภาษณ์กับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆของแนวหน้าออนไลน์เนี่ยให้เครดิตกับแนวหน้าออนไลน์นะคะ ทางเลขาสมาพันธ์เนี่ยเขาบอกว่ากรณีที่คุณภูมิธรรมจะเอาข้าวไปขายที่ตลาดในแอฟริกา คุณธนัทให้ข้อมูลบอกว่าชาวนาจะแบ่งข้าวเป็น3ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือข้าวใหม่ ข้าวใหม่เนี่ยหมายถึงข้าวที่เพิ่งจะเก็บเกี่ยวจากการทำนาในฤดูกาลนั้นๆประมาณเดือน 11-12 เป็นช่วงสิ้นฤดูการปลูกเขาก็จะเอาข้าวใหม่มากินข้าวใหม่เนี่ยจะมีสีขาวสวยรสชาติอร่อยนุ่มกลิ่นหอมเม็ดเรียงตัวกันสวยมากนะคะ2คือข้าวเก่าข้าวเก่าหมายถึงข้าวที่เก็บเอาไว้ 1-2 ปี และปกติชาวนาจะกินข้าวเก่าสุดก็คือเก็บไว้1ปี แล้วพอเข้าสู่ปีที่2ก็จะดูว่าเอาไปขายได้ไหมถ้าขายได้ก็จะขายนะคะแต่ถ้าขายไม่ได้จะไปเป็นอาหารสัตว์ที่เลี้ยงไว้หมูไก่หมาอะไรก็ว่ากันไป3อันนี้ข้าวที่ชาวนาเขาเรียกกันคือข้าวเน่า หมายถึงข้าวที่เก็บไว้เกิน3ปี นะคะส่วนคำถามที่ว่าทำไมข้าวเก็บไว้นาน10ปีแล้วยังเรียงเม็ดอยู่ได้ เลขาสมาพันธ์ชาวนาไทยบอกว่า มองว่าน่าจะเกิดจากการรมควันค่ะเพราะเมล็ดข้าวมีความโป่งเวลารมควันสิ่งที่เขารมคือก๊าซเมทิลโบรไมด์จัดเป็นก๊าซอันตรายถ้าได้รับในปริมาณสูงอาจจะถึงขั้นเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้นะคะพอลมก๊าซเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวดังนั้นข้าวที่กินก็จะมีก๊าซนี้อยู่ซึ่งตามขั้นตอนเก็บข้าวตามปกติจะรมก๊าซ2เดือนต่อครั้ง แต่ที่มีข่าวว่ารมเดือนละครั้งถ้าเป็นจริงก็เท่ากับ1ปีรมไป12ครั้ง10ปีก็รมไป120ครั้งก๊าซก็จะเข้าไปอยู่ในเมล็ดข้าวมากน้อยแค่ไหนถ้าเอาไปกินเนี่ยอย่าว่าแต่กินหมดจานเลยกินเข้าไป 2-3 ช้อนก็อันตรายเพราะว่ามันเป็นสารเคมีเมทิลโบรไมด์หรือว่าสารรมควันเป็นก๊าซมีคุณสมบัติในการแทรกซึมกระจายเข้าไปในเมล็ดข้าวค่ะแล้วการรมควันทำได้แค่เพียงรักษาคุณภาพเมล็ดข้าวแต่ไม่สามารถรักษาคุณค่าทางโภชนาการเอาไว้ได้นะคะคือเขามองว่ามันส่งผลแน่นอนอะแล้ววันนี้จะเอาข้าว10ปีไปประกาศขายทั่วโลกได้ยินหมด ผมถามว่าเลขาบอกว่าผมถามว่าแล้วมีใครอยากจะกินของเก่าทุกคนกินอาหารเนี่ยมันก็อยากจะกินของสดใหม่ข้าวก็ต้องสดใหม่นะคะแล้วก็เนี่ยก็ตำหนิว่าคนที่พูดเนี่ยก็เป็นระดับรัฐมนตรีพูดไปแบบนี้มันจะส่งผลกระทบกับเรื่องของเครดิตของข้าวไทยอันนี้คือเป็นมุมมองของเลขาสมาพันธ์ข้าวที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ
อืม ครับคือประเด็นเนี้ยที่ตัวแทนองค์กรชาวนาออกมาพูดเนี่ยคือนอกเหนือจากเรื่องว่า ข้าวอันตรายไม่อันตรายนะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะขณะนี้คือภาพลักษณ์ของข้าวไทยซึ่งได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าข่าวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเผยแพร่ในบ้านเรานะคุณณัฐยาคุณผู้ชม นะสื่อต่างประเทศก็หยิบยกประเด็นนี้ไป เผยแพร่ด้วยนะเพราะ ไอ้ข้าวโกดังนี้เป็นยังไงนะเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าภาพลักษณ์ที่มันออกไป ในวงการข้าวเนี่ย ต้องยอมรับนะว่ามันกระเทือนนะ เกิดคู่แข่งที่เขาแข่งขายข้าวกับเราเนี่ยเขาก็เอาประเด็นนี้ไปขยายผลเนี่ย ว่าคนที่จะซื้อเนี่ยเขาจะมีคำถามถ้าข้าวจากประเทศไทยเนี่ย มันใช้โกดังนี้ไหมมันมีส่วนผสมของข้าวโกดังนั้นไหมอะไรต่างๆนะหรือมาตรฐานของข้าวไทยเป็นยังไงเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ที่ดูแลเรื่องข้าวเนี่ย การันตี ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอีกอื่นๆมันจะ เรียบร้อยไหมเนี่ยมันก็เกิดผลตามมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ